ชาวเชียงใหม่จะมีตึกใหม่อีกแล้วค่ะ หลาย ๆ ท่านอาจจะหันควับเลยนะคะว่าจะสร้างตึกใหม่อีกแล้ว เพราะว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะยังหวาดกลัวว่าตึกสตงเพิ่งถล่มไปนะคะ แต่ว่าการสร้างตึกครั้งนี้ค่ะ อาจจะไม่ทำให้ตึกถล่มนะคะ แต่ว่าจะเป็นการทำให้เศรษฐกิจของภาคเหนือพังทลายลงค่ะ เนื่องจากการลงทุนที่ผิดที่ผิดทางค่ะท่าน Phetcharat Maichompoo ค่ะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่ค่ะพรรคประชาชนนะคะ เขตเลือกตั้งที่ 1 อำเภอเมืองยกเว้นตำบลหนองหอยหนองปลาข้างท่าสาราและวัดเกตค่ะ วันนี้ดิฉันขอสงวนคำแปรยติค่ะ โดยขอตัดงบประมาณที่ตั้งไว้ตามมาตรา 13 นะคะ งบประมาณรายจ่ายของกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะ ซึ่งเป็นแผนงานยุทธศาสตร์เพื่อสนับสนุนด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันนะคะ โดยเป็นการก่อสร้างอาคารวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคเหนือค่ะ เพื่อเป็นศูนย์กลางขับเคลื่อนธุรกิจนวัตกรรม BCG สำหรับระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือนะคะ มูลค่า 499.2 ล้านบาท ท่านประธานคะชาวเชียงใหม่จะมีตึกใหม่อีกแล้วค่ะ หลาย ๆ ท่านอาจจะหันควับเลยนะคะว่าจะสร้างตึกใหม่อีกแล้ว เพราะว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะยังหวาดกลัวว่าตึกสตงเพิ่งถล่มไปนะคะ แต่ว่าการสร้างตึกครั้งนี้ค่ะ อาจจะไม่ทำให้ตึกถล่มนะคะ แต่ว่าจะเป็นการทำให้เศรษฐกิจของภาคเหนือพังทลายลงค่ะ เนื่องจากการลงทุนที่ผิดที่ผิดทางค่ะ ท่านประธานคะตึกนี้จะตั้งอยู่ในอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคเหนือตำบลแม่เหียอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ที่เป็นศูนย์กลางในการที่จะเป็นนวัตกรรม และผู้ประกอบการแบบครบวงจร เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้เกิดประโยชน์กับระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือนะคะ ซึ่งประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนและลำปางค่ะ เพื่อจุดประสงค์หลักๆ ก็คือเพื่อลดความเหลื่อมล้ำนะคะ แล้วก็กระจายความเจริญไปยัง 4 จังหวัดดังกล่าวค่ะ ดูเร็วๆค่ะ เหมือนเป็นโครงการที่มีเจตนาที่ดีค่ะ แต่จากการประเมินโดยละเอียดนะคะเพราะว่าการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ค่ะ มีความไม่สอดคล้องอย่างมีนัยสำคัญค่ะ กับวัตถุประสงค์เชิงยุทธศาสตร์กับการที่จะทำให้เป็นระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือนะคะ แล้วก็โครงการนี้ค่ะไม่มีตัวชี้วัดว่าจะสร้างเศรษฐกิจให้มีมูลค่าเท่าไหร่ให้กับระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือนะคะ แล้วก็หลาย ๆ งานวิจัยค่ะ ก็มีการบ่งบอกนะคะว่าอาคารหรือโครงสร้างทางกายภาพต่างๆ เพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพออย่างแน่นอนค่ะ ในการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ ดิฉันจึงอยากจะชี้ให้เห็นชัดถึงข้อบกพร่อง 9 ประการนะคะ ว่าตึกนี้ไม่เหมาะสมที่จะสร้างอีกต่อไปค่ะ ประการแรกค่ะ โครงการนี้ค่ะ ตัวชี้วัดที่เฉพาะเจาะจงและวัดผลได้ว่าถ้าสร้างตึกแล้วจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้เท่าไหร่นะคะ ประการที่ 2 ค่ะ การขาดกลไกการสร้าง matching fund นะคะ ซึ่งพบว่าโครงการนี้อุดหนุนจากภาครัฐทั้งหมดไม่มีการอุดหนุนเลยจากภาคเอกชนนะคะ ซึ่งขัดกับยุทธศาสตร์ชาติค่ะ ที่ครอบคลุมการพัฒนาหลากหลายมิติเพื่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนค่ะ ประการที่ 3 ค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการกว้างเกินไปค่ะ มีโครงการมากมายมหาศาลก่อนหน้านี้นะคะ ที่ลงทุนไปกับระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือ แต่ก็กลับกลายเป็นว่า ยังไม่เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมาค่ะ การสร้างโครงการนี้นะคะ จะกระจุกตัวอยู่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งขัดแย้งกับเป้าหมายของระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือค่ะ ที่จะกระจายความเจริญสู่ทั้ง 4 จังหวัดที่กล่าวไปนะคะ ก็คือเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน และลำปางค่ะ โครงการนี้นะคะ ประการต่อไปค่ะ โครงการนี้จะให้ความสำคัญเพียงแค่โครงสร้างทางกายภาพมากเกินไปค่ะ ขาดการเสริมสร้างระบบนิเวศทางเศรษฐกิจ และนวัตกรรมที่มีพลวัตแบบเป็นรูปธรรมนะคะ ประการต่อไปค่ะ การขาดแรงจูงใจสำหรับการลงทุนจากภาคเอกชนค่ะ ภาคเอกชนเขาต้องการมาลงทุน ไม่ใช่เพียงแค่การสร้างตึกค่ะ เขาต้องการกำไรแล้วก็โอกาสทางการตลาดค่ะ การสร้างตึกไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะ ประการต่อไปนะคะ ความเสี่ยงในการซ้ำซ้อนของการใช้งานตึกนี้อย่างไม่มีประสิทธิภาพค่ะ เพราะจากหน้างานจริง ๆ แล้วอ่ะในจังหวัดเชียงใหม่อุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคเหนือค่ะ ยังมีอาคารแล้วก็มีห้องที่ว่างพอใช้งานแน่นอนค่ะ ไม่จำเป็นต้องสร้างตึกใหม่หรอกค่ะ ประการที่ 8 นะคะ ความไม่สอดคล้องกับแนวโน้มการพัฒนาอุทยานวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ค่ะ การสร้างตึกเป็นแนวคิดที่ล้าหลังนะคะ ควรที่จะเน้นในเรื่องของการพัฒนาระบบนิเวศ การบริการ และการสร้างเครือข่ายความร่วมมือมากกว่าค่ะ ประการสุดท้ายค่ะ ต้นทุนค่าเสียโอกาสกับงบประมาณกว่าเกือบ 500 ล้านบาทนะคะทำให้เสียโอกาส ควรจัดสรรงบประมาณเพื่อที่จะเป็นการทำงบประมาณให้ยั่งยืนค่ะ เป็นการสนับสนุนสตาร์ทอัพจะดีกว่าค่ะ หรือว่าการ upskill และ reskill ให้กับแรงงานหรือบุคลากรในพื้นที่จะดีกว่านี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีข้อมูลสนับสนุนค่ะ จากคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือนะคะ ที่ดิฉันได้นั่งเป็นกรรมาธิการอยู่ค่ะ ก็ผลบทสรุปในการพิจารณาศึกษานะคะ ก็คือต้องมีระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ ถ้าจะทำให้พิเศษจริง ๆ ค่ะ ต้องมีการขับเคลื่อนด้านเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว ยกระดับอุตสาหกรรมเป้าหมายในพื้นที่อย่างตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็พัฒนาบุคลากร ปรับปรุงหลักสูตรการศึกษาในพื้นที่เพื่อรองรับกับการจ้างงานที่จะเกิดขึ้นค่ะ นอกจากนี้ค่ะ การผลักดันโครงการต่างๆ ในด้านคมนาคมหรือโลจิสติกค่ะ เพื่อสร้างโครงข่ายการคมนาคม เพื่อช่วยในการเดินทางและการขนส่งที่มีประสิทธิภาพไร้รอยต่อค่ะ ฉะนั้นนะคะ ตึกนี้ดิฉันจึงยืนยันได้ค่ะว่าจาก 9 วัตถุประสงค์ที่เป็นข้อบกพร่อง 9 ข้อบกพร่องต่างๆ และข้อมูลสนับสนุนที่พูดมาค่ะ ก็ดิฉันขอตัดงบประมาณโครงการนี้ทั้งหมดนะคะ 499.2 ล้านบาทค่ะ ขอบคุณค่ะท่านประธาน